อาเล็ก-โบว์ ตอบชัด ล่าสุดสาวโบได้มีโอกาสไปนั่งพูดคุยกับหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังในรายการวันกรรชัยทอล์ก EP 2 ตอนแขกพิเศษหมายเลข 2 เปิดใจโบเมลดาสุศรีผ่านทางช่อง YouTube ในบางช่วงบางตอนกรรชัยก็ได้ถามถึงเรื่องหัวใจที่ถามว่าจะเปิดตัวเป็นจริงเป็นจังกับอเล็กเมื่อไหร่โบตอบว่าต้องถามผู้ชายหรือเปล่าถามว่าทำไมยังเก็บไว้ไม่ประกาศเป็นแฟนสักทีโบตอบอีกว่าเขายังไม่ขออย่างน้อยให้มัน official หน่อยตอนนี้เป็นคนที่คุยแล้วสบายใจหลังจากนั้นกรรชัยก็ต่อสายตรงหาอเล็กซ์ถามไปเลยว่าทำไมไม่ขอโบเป็นแฟนงานนี้อเล็กซ์ก็ได้บอกว่าเล็กไม่อยากให้คนมาจับจ้องโฟกัสความสัมพันธ์กับน้องมากเกินไปเล็กรู้สึกแคร์งานผลงานของน้องมากกว่าความสัมพันธ์ของเราเมื่อไหร่ที่เราทั้งคู่สบายใจความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของอนาคตอยากให้โฟกัสเรื่องงานถามว่าอยากไหมก็อยากแต่ก็ตามนั้นยังไงก็ต้องขอโบพูดต่อว่าแค่คนเปิดตัวไวเลิกกันไวก็ไม่ผิดก็เขาคบกันจริงๆดีแล้วที่เขาออกมาพูดความจริงส่วนเรารู้สึกว่าโตขึ้นด้วยค่อยๆรู้จักกันมากกว่านี้ดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ